สวัสดีครับ บ้านนกแอ่นนะครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ เป็นบ้านนกของเรานะครับ แม่ทัพรังนกแท้อีสานนะครับ ที่เราเคยโพสต์ไปนะครับคลิปเก่าๆลองไปไล่ดูนะครับ5x20 1ชั้นบวกโดมผนัง2ชั้นนะครับ หลังนี้อยู่พื้นที่นกน้อยนะครับ เราไม่ได้ทำหลังใหญ่นะครับ ก็ location ดีนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ นกเริ่มเล่นเสียงแล้วนะครับ หลังนี้เปิดช่วงพฤศจิกานะครับแต่นกก็เริ่มนอน มีนอนตั้งแต่ช่วงแรกนะฮะแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็นกเริ่มเล่นเสียงแล้วนะครับก็เป็นแนวโน้มที่